เกมนี้หนักโค้ชอ๊อตชี้หนึ่งจุดอ่อน เนเธอร์แลนด์ คู่แข่งสุดหินศึกชิงแชมป์โลก 2025 ถือเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะลงสนามเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มพบกับเนเธอร์แลนด์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยในวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 โดยก่อนเกมนัดนี้ทั้งสองทีมกอดคอกันผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นที่แน่นอนแล้วแต่ผลการแข่งขันในเกมนี้จะมีเดิมพันตำแหน่งแชมป์ของกลุ่ม A ซึ่งจะส่งผลต่อการเจอกับคู่แข่งในรอบต่อไป ล่าสุดโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ออกมากล่าวถึงเนเธอร์แลนด์คู่แข่งในเกมนี้ได้อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับจุดแข็งและจุดอ่อนพร้อมชี้ว่าไม่ใช่งานง่ายแน่นอน เนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่มีคุณภาพสูงอันดับโลกของเขาสูงกว่าเรามากจุดแข็งเขาก็คือมีผู้เล่นตัวหลักที่ค่อนข้างจะเล่นได้เด็ดขาดมีการตีบอลได้ดีมากๆสปีดบอลของเขาเร็วและเขามีการขึ้นบล็อกที่สูงใหญ่ส่วนจุดอ่อนของเขาผมว่าเขามีไม่มากก็อาจจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการเล่นเน้นสไตล์การเล่นแบบยุโรปทำให้การเล่นแบบผสมก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมีการเคลื่อนที่ไม่ได้เร็วมากเหมือนทีมจากเอเชียแต่จะไปเทียบกับสวีเดนไม่เหมือนกันแน่ๆเพราะเนเธอร์แลนด์เล่นเร็วเล่นหนักบล็อกใหญ่และเสิร์ฟแรงซึ่งเป็นจุดเด่นของทีมเขาเลยโค้ชอ๊อตเปิดใจสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มศึกชิงแชมป์โลก 2025 พบกับเนเธอร์แลนด์ในวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 เวลา 20:30 น.แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง PPTV และช่อง AIS Play